จะมี กระเทียมนะครับกระเทียมปั่น นะครับแล้วก็มีผักชีนะครับเป็นผักชีใบใหญ่นะครับ กระเทียมประมาณสัก2 ขีดอันนี้ก็เป็นกระเทียมดองนะครับ5 หัว นะผักชีใบใหญ่ประมาณสัก 2-3 ขีดนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับก็เป็นผงก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผงก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นสูตรเฉพาะของก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผงอันนี้ หาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้นะครับก็ต้องซื้อจาก ผู้ผลิตเองเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพริกไทยดำนะครับพริกไทยดำที่ต้องเอามาคั่วให้ สุกนะครับ แต่อย่าให้ไหม้นะฮะ เอามาผสมรวมกัน เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าคนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้ รวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ คลุกให้เข้ากันตัวนี้ ตามภาพที่เห็นนี่ก็จะค่อนข้างข้นนะครับเรา จะเอาส่วนผสมพวกนี้ไปปั่นนะครับก่อนปั่นเราก็จะผสมน้ำให้มันสามารถปั่นด้วยเครื่องเพื่อให้เครื่อง ทำงานเบาหน่อยนะครับถ้าไปใส่ข้นๆเนี่ยเครื่องปั่นจะทำงานหนัก แล้วจะทำให้เครื่องปั่นเนี่ยมันจะ พังเร็วนะครับ อันนี้ผสมน้ำแล้วก็มาปั่นในเครื่องปั่นนะครับ ปั่นให้ ละเอียดนะครับให้ละเอียด เท่าที่เครื่องมันจะสามารถทำได้นะมันคงไม่ละเอียดยิบหรอก เอาว่าจะให้ ผักใบผักชีอย่าให้มันเห็นเป็นใบๆนะฮะให้มันดูละเอียดแล้วกันนะครับ พริกไทยดำที่กับใส่เข้าไปเป็นเม็ดๆ มันก็จะละเอียดรวมกันไปเพราะว่าเราคั่วแล้วมันก็จะทำให้ละเอียดง่ายขึ้นนะครับ ปั่นเสร็จเราก็จะมา พักใส่ถุงเอาไว้นะครับ ไอ้ตัวนี้เราสามารถทำพักเอาไว้ใช้ในวันรุ่งขึ้นได้นะครับเนี่ยใส่ถุงเอาไว้ เมื่อเราจะปรุงน้ำซุปวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะเอาปั่น วันนี้เลยนะครับ ในส่วนผสมเหล่านี้ไม่ต้องปั่นนะครับก็จะมี ข่าแก่ นะหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้นะครับ หัวไชเท้ามีมะเขือเทศสีดาประมาณ5 ลูกนะครับ ข่าแก่ก็นะครับประมาณสัก2 ขีด ประมาณครึ่งกิโลนะครับ อบเชยนะครับโป๋ยกั๊กนะครับเรามารวมกันไว้เตรียมไว้ตลอดวันพรุ่งนี้นะครับ นั่นก็เป็นอีกอันนึงก็เป็น ใบเตยครับใบเตยก็มัดเป็น2ท่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็รากผักชี นะครับ ก็มีเครื่องปรุงนะครับมีซอสฝาเขียวมีซอสหวานผงชูรสนะครับนะพอวันต่อมาเราก็ปรุงแล้วครับเราใส่น้ำไปในหม้อนี้ผมใช้หม้อเบอร์18นะครับใช้น้ำกะทิ กิโลหนึ่ง ครับเสร็จแล้วก็เอาเครื่องปรุงที่เราปั่นเนี่ย เอามาใส่นะครับ เสียดายของก็ตักน้ำล้างถุง ครับอย่าให้เหลือ ตรงนี้สมุนไพรงั้นนะฮะมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะครับกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเหมือนกับ กินยารักษาโรคชนิดหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า ส่วนผสมหลายๆตัวเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจนะฮะลดไขมันอะไรในสารพัดนะครับไปดูรายละเอียดได้นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำตาลกรวดนะครับใส่ไปถุงหนึ่งนะครับประมาณครึ่งโล ทยอยใส่แล้วก็ทยอยคนนะครับคนให้ส่วนผสม เข้ากันนะครับ ที่ใส่เข้าไปก็จะเป็นซอสหวานนะครับ ที่เตรียมไว้เมื่อวานนี้นะครับเอามาใส่ให้หมดเลย เราก็จะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวครับซอสฝาเขียว ขนาด หม้อเบอร์18นะครับเบอร์18เราก็จะใส่3กระบวยครับแล้วก็ คนเข้าไปใส่ รสดีนะครับซองเขียวเนี่ยครับ3ช้อน ผงชูรสใส่ไปอีก2ช้อน นะครับผงชูรส บางคนบอกว่าใส่ผงชูรสอาจจะไม่น่ากินครับหม้อเบอร์18กับผงชูรส2ช้อนมันไม่เยอะไปหรอกครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสันนอกนะครับใส่ต้มไปพร้อมกันเลยนะประมาณชั่วโมงกว่าๆมันจะกลายเป็นเนื้อเปื่อย นะเราก็จะมาหั่น นะแล้วก็ใส่กระดูกหมู ประมาณ 2-3 โลนะครับ อันนี้ไปซื้อร้านหมูก็จะแถมมาให้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับอันนี้เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ หมูอย่างเดียว ตัดสินใจง่ายนะครับไม่ต้อง บางครั้งลูกค้าบางคนอาจจะชอบกินเนื้อนะครับ อันนี้ไม่เอาเราเอาหมูอย่างเดียวพอใส่เครื่องปรุงทุกอย่างเสร็จเราก็เอา เทน้ำลงไปนะครับให้เกือบเต็มหม้อเนี่ยครับสำหรับหม้อเบอร์18ก็ปิด เปิดแก๊สแรงสุดเลยนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าน้ำก็จะเดือด พอน้ำเดือดนี้ก็จะ อย่างนี้ก็ถือว่าพร้อมที่จะขายแล้วนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ รสเข้มข้นโดนทุกคำครับมาลองกินดูสิ เมื่อมันพร้อมแล้ว กินเลยแล้วกันนะครับ นอกจากน้ำซุปนะครับส่วนประกอบที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยก็จะมีน้ำปรุงต่างหากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ยี้บวกน้ำส้มนะครับ ปั่นรวมกัน นะ ถั่วงอกผักบุ้งนะครับบางสูตรก็จะไม่ใช้ผักบุ้งแล้วก็จะเป็นผักคะน้าอะไรก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ เส้นตอนนี้เราก็จะเตรียมไว้เส้นเล็กเส้นใหญ่ วุ้นเส้นมาม่าบะหมี่เนี่ย ลูกค้ามาแบบไหนก็จัดให้ได้หมดนะครับ แล้วก็ลวกผักพอสุกนะครับ เส้นก็จะ ไม่แข็งนะครับลวกผักพอสุกเส้นพอดีเลย เครื่องก็มีแล้วแต่นะครับของผมก็จะมีเป็นลูกชิ้นนะครับเป็น หมูนุ่มนะครับหมูนุ่มแล้วก็ตับนะครับตับหมูหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเปื่อย ปริมาณก็แล้วแต่ว่า ท้องถิ่นตรงนั้น ลูกค้าชอบแบบไหนนะครับเอาน้ำซุปใส่เข้าไป นะครับ ปรุงด้วยกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ผักโรยหน้า ผักชีนี่จะเป็นผักชี ใบเลื่อยแบบตั้งอูนะครับ แล้วก็โรยด้วย พริกไทยครับโรยด้วยพริกไทยเพื่อเพิ่ม รสชาติโอ้โหสารพัดสมุนไพรเลยนะ พร้อมเสิร์ฟนะครับ